สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปการสอนคณิตศาสตร์ของ TeacherFon นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเนื้อหาของชั้นป .6 นะคะ ในเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ เราลองมาทบทวนการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันกันดูก่อนนะคะ นักเรียนลองดูที่รูป2รูปนี้นะคะ มันคือการแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันทั้ง2รูปใช่ไหมคะ แต่ว่ารูปที่1นะคะ เห็นไหมคะ ระบายสีเหลือง ระบายไป2รูปใช่ไหมคะ นั่นความหมายก็คือ2ส่วน4นั่นเองค่ะ แต่ว่ารูปที่2ระบายสีฟ้าไปเท่าไหร่คะ3ส่วนใช่ไหมคะ คือ3ส่วน4นะคะ ทีนี้เวลาเราเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ เราเมื่อส่วนมันเท่ากันอะเราจะดูที่ตัวเศษนะคะ ซึ่ง2ส่วน4กับ3ส่วน4เนี่ยเราดูที่เลข2กับเลข3นะคะ เลขอะไรมันมากกว่า เลขอะไรมันน้อยกว่า เลข2น้อยกว่าใช่ไหมคะ เลข3มากกว่า ดังนั้นเราจะใส่เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองค่ะ มาดูการเปรียบเทียบจำนวนคละดูบ้างนะคะจำนวนคละตัวที่1นะคะ1เศษ2ส่วน5กับ1ส่วน4นะคะ นักเรียนลองพิจารณานะคะ ถ้าเกิดเป็นจำนวนคละแบบนี้นะคะ ข้างหน้าคือจำนวนนับใช่ไหมคะ ถ้าจำนวนนับมันเท่ากันเมื่อไหร่นะคะ เราจะไปดูกันที่เศษส่วนนะคะ ทีนี้เศษส่วนอะคือเท่ากันคือ5กับ5เราดูที่ไหนคะใช่แล้วค่ะ เราจะดูที่เศษนะคะ ซึ่งเราจะดูที่2กับ4นะ เพราะฉะนั้น2น้อยกว่า4ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น2น้อยกว่า4นะคะ ตัวอย่างนี้เราจึงใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ไปดูตัวอย่างที่2กันดูบ้างนะคะ เขาบอกว่าให้เปรียบเทียบ2เศษ3ส่วน7กับ1เศษ6ส่วน7นะคะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นมองเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะ ความแตกต่างก็คือ ตัวจำนวนนับข้างหน้าเนี่ยค่ะ คือ2กับ1ใช่ไหมคะ ถ้าเจอแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ ให้นักเรียนดูที่จำนวนนับข้างหน้านะคะ ซึ่ง2อ่ะมันมากกว่า1อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ตัวอย่างนี้เราจะใส่เครื่องหมายมากกว่านั่นเองค่ะ นี่คือการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ นี้เราจะมาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันดูบ้างนะคะ นักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนเปรียบเทียบ5ส่วน12กับ3ส่วน8นะคะ ลองดูที่รูปกันก่อนนะคะ รูปเนี้ยมันเท่ากันทั้งสองรูปเลยนะคะ แต่รูปบนน่ะมันแบ่งออกเป็น12ส่วน รูปข้างล่างจะแบ่งออกเป็น5ส่วนนะคะ ซึ่งรูปข้างบนระบายสีไป5ส่วนนั่นคือ5ส่วน12นะคะ ส่วนรูปข้างล่างนะคะ ระบายสีฟ้าไป3ส่วนก็คือ3ส่วน8นะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตจากรูป ถ้าสังเกตจากรูป รูปบนน่ะพอระบายสีไปแล้วมันจะมีความเหลื่อมล้ำรูปข้างล่างใช่ไหมคะ ก็คือมันจะมากกว่ารูปข้างล่างนะคะ ดังนั้นจากรูปนี้นะคะจะแสดงว่า5ส่วน12มากกว่า3ส่วน8นะคะ เราลองมาดูวิธีคิดกันดูบ้างนะคะว่าถ้าเราไม่วาดรูปออกมานะคะ เราจะมีวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ไม่เท่ากันยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนต้องทำ12 กับ8เนี่ยให้เท่ากันก่อน โดยการหาครนนะคะ ซึ่งเอา 12 กับ 8 ตั้งหารสั้นนะคะ อะไรที่หารทั้ง 12 และ 8 ได้ลงตัว2 นะคะ 2 6 12 ใช่ไหมคะ 2 4 เป็น 8 แต่มันยังไม่หมดใช่ไหมคะ สามารถหารต่อได้อีก เอาอะไรไปหารคะ เอา 2 ไปหารใช่ไหมคะ 2 3 เป็น 6 2 2 เป็น 4 ใช่ไหมคะ หมดแล้วใช่ไหมคะ เพราะ 3 กับ 2 เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เวลาเรานำหาค่าครนเราจะเอามาทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครนก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ3นะคะ หรือว่า 2 ยกกำลัง3คูณด้วย3นะคะ ซึ่งได้เท่ากับ 24 นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำส่วนให้เท่ากัน5ส่วน12 เอาอะไรมาคูณส่วน 12 ถึงจะได้ 24 ก็คือเอา 2 มาคูณนะคะ พอ 2 มาคูณเราจะคูณทั้งบนและล่างนะคะ5ส่วน12 จะได้เท่ากับ 10ส่วน24 นะคะ3ส่วน8 เอาอะไรมาคูณ 8 ถึงจะได้ 24 ก็คือเอา 3 มาคูณใช่ไหมคะ เราจะคูณทั้งบนและล่างเสมอนะคะ ได้3ส่วน8 เท่ากับ9ส่วน24 นะคะ ทีนี้เราก็เปรียบเทียบเลยค่ะ เปรียบเทียบเลยว่า 10 เนี่ยมันมากกว่า 9 นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ 10ส่วน24 มากกว่า 9ส่วน24 ดังนั้น5ส่วน12 จะมากกว่า3ส่วน8 นั่นเองค่ะ ลองมาดูการเปรียบเทียบจำนวนคละกันต่อนะคะ เขาบอกว่าให้พิจารณาเปรียบเทียบ1เศษ7ส่วน9กับ1เศษ5ส่วน6นะคะ นักเรียนลองสังเกตที่รูปนะคะ รูปที่1เนี่ย มันแบ่งออกเป็น9ส่วนที่เท่ากันทั้ง2รูป แต่ว่ารูปแรกอะระบายสีไปเต็มเลย ไปเต็มทั้ง9ช่องเลย นั่นก็คือจำนวนเต็ม1ใช่ไหมคะ รูปที่2นะคะ มันระบายไปแค่7จาก9ใช่ไหมคะ มันก็คือ1เศษ7ส่วน9นะคะ มาดูที่รูปด้านล่างรูปสีเทาเหมือนกันเลยค่ะ ทั้ง2รูปจะแบ่งออกเป็น6ส่วนเท่าๆกันทั้ง2รูป แต่ว่ามีรูปหนึ่งที่ระบายเต็มไปทั้งหมดเลย6ช่อง ความหมายก็คือมันคือจำนวนเต็ม1นะคะ ส่วนรูปที่2นะคะ ถูกระบายไปแค่5จาก6นะคะ นั่นคือ1เศษ5ส่วน6นั่นเอง ทีนี้ถ้านักเรียนลองดูจากรูปนะคะ จะถ้าดูจากรูปข้างบนน่ะ ระบายสีแล้วเปรียบเทียบกับรูปที่2เปรียบเทียบกับรูปข้างล่างแล้วจะสั้นกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าดูจากรูป1เศษ7ส่วน9น้อยกว่า1เศษ5ส่วน6นะคะ ทีนี้เรามีวิธีคิดเหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับวิธีคิดของเศษส่วนเลยนะคะ เรา มองเห็นว่า1กับ1เนี่ยมันเท่ากันแล้ว เราก็จะมาทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราทำส่วน9กับ6ให้เท่ากันโดยการหาครนเหมือนเดิมนะคะ ตั้งหารสั้นเหมือนเดิมค่ะ9ส่วน9กับ6นะคะ เอาอะไรไปหารได้ลงตัวทั้ง2ตัวก็คือเอา3ไปหารใช่ไหมคะ3 3 9 3 2 6ซึ่ง3กับ2เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เราก็เอามาเขียนหาครนเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ก็ได้2คูณ3คูณ3ได้เท่ากับ18นะคะ ดังนั้นครนของ9กับ6ก็คือ18นั่นเองค่ะ ทีนี้เอาอะไรมาคูณ9ถึงจะได้ ส่วนเท่ากับ18ก็คือ2ใช่ไหมคะ เราก็ได้7ส่วน9คูณด้วย2ส่วน2ได้14ส่วน18นั่นเองค่ะ ต่อมา5ส่วน6เอาอะไรมาคูณ6ได้18ก็คือเอา3มาคูณใช่ไหมคะ ก็จะได้5ส่วน6คูณ3ส่วน3ได้เท่ากับ15ส่วน18นะคะ หลังจากนั้นเราก็เปรียบเทียบได้แล้วใช่ไหมคะ14ส่วน18น้อยกว่า15ส่วน18นะคะ ดังนั้น1เศษ7ส่วน9จึงมีค่าน้อยกว่า1เศษ5ส่วน6นั่นเองค่ะ ตัวอย่างนี้เราก็เลยเติมเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ จบแล้วค่ะสำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละทั้งที่ตัวส่วนเท่ากันและตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ หลักการง่ายๆก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วเราไปดูที่ตัวเศษนะคะ ถ้าเป็นจำนวนคละเราจะดูที่จำนวนคละก่อนนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ teacher ก็ฝากให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ